ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ร้าน I Cut My Hair because you don't care my heart ยินดีให้บริการค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ่าพอดีวันนี้มีคิวว่างไหมครับพอดีอยากตัดผมกับช่างตุ่นนะครับ
ช่างตุ่นวันนี้เหรอคะ งั้นเดี๋ยวขอเช็คคิวสักครู่นะคะ ช่างตุ่นวันนี้คิวแน่นทั้งวันเลยค่ะ คือปกติอะค่ะจะต้องจองคิวล่วงหน้านะคะคุณลูกค้า
อืมโอ้โหต้องจองล่วงหน้าเลยเหรอครับอ่ะงั้นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
โอเค ได้สักครู่นะคะ วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เต็มค่ะ คือจะเต็มทั้งอาทิตย์เลยค่ะช่างตุ่นนะคะ
โอ้โหเต็มทั้งอาทิตย์เลยเหรอครับอ่ะงั้นอาทิตย์หน้าได้ไหมครับพอดีผมจำเป็นต้องตัดผมนะมีนัดสำคัญนะครับ ช่วยเช็คให้ทีนะครับ
ถ้าอาทิตย์หน้าเหรอคะ
ว่าทางร้านอาจจะต้องเร่งนิดนึงนะครับพอดีอีก5 นาทีผมประชุมครับ
อืมอาทิตย์หน้างั้นเดี๋ยวขอเช็คสักครู่นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวรอสายสักครู่นะคะ
ได้ยังนะครับ
เดี๋ยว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 รอสักครู่ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ยังนะครับ
อืมโอเคอาทิตย์หน้าจะเป็น วันอังคารบ่าย2 โมงคุณลูกค้าสะดวกไหมคะ
วันอังคารนั่นแหละครับที่ผมนัดกับลูกค้าคนสำคัญไว้คุณประสิทธิ์นะครับเอาวันอื่นได้ไหมครับ
เออ วันอื่นเหรอคะ
ช่วยเช็คให้ทีนะครับ
เออถ้าเป็นวันอื่น
แต่จะต้องรีบนิดนึงครับอีก2 นาทีผมประชุมแล้วครับขอด่วนๆเลยครับ
ค่ะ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 เป็นช่างตุ่นวันอื่นเนาะเออโอเคงั้นเดี๋ยวขอเช็คคิวสักครู่เดี๋ยวคุณลูกค้ารอสายอีกสักครู่หนึ่งได้ไหมคะ
ครับครับรีบๆทีครับ
โอเคเดี๋ยว
คุณสภาพ เออได้ยังครับ เออได้ยังครับ ฮัลโหลเออได้ยังครับ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
ใช้ ZERVA สิ ระบบจองนัดหมายจองบริการออนไลน์
ZERVA คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
ZERVA เป็นระบบจองที่ใช้งานได้ทุกที่ อย่างอันนี้เป็นการแชทผ่านไลน์ลูกค้าทักเข้ามาจองตัดผมก็ให้แอดมินส่งลิงก์จองจากระบบ ZERVA ให้ลูกค้าได้เลย พอลูกค้ากดเข้ามาก็จะเลือกบริการที่ตัวเองต้องการได้ พอกดดูปฏิทินเพื่อเลือกวันก็จะมีบอกว่าวันไหนว่างหรือว่าเต็มแล้ว เมื่อลูกค้าได้วันเวลาที่ต้องการก็จะมากรอกข้อมูลการจอง อย่างร้านของเราก็จะมีการเก็บเงินมัดจำด้วย อันนี้ก็ง่ายเลย เพราะลูกค้าแค่เอาเลขบัญชีของเราไปโอนแล้วกลับมาแนบสลิป เพียงแค่นี้ก็จองสำเร็จพร้อมส่งสรุปการจองให้ในแชทด้วย
ไปใช้ซะนะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ เขามีให้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะ สแกนเลย
เออ ได้คิวยังเนาะผมยาวหมดแล้ว